โอ้ ดอกนี้ใหญ่มากเลย เก็บเห็ด เพาะเองนี่ก็สนุกเหมือนกันนะคะ มีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเอง เจอกับนัทแม่ค้าไทยบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะพามาเก็บเห็ดค่ะ อันนี้นัทเพาะไว้หลังบ้าน เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาต เดินถ่ายนะคะ อาจจะสั่นๆหน่อย ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่นัท เอาฟางอัดก้อนอะมาไว้นะคะ มาดูกันเลยว่าเขามีดอกขนาดไหนนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้า มาเก็บเห็ดกัน นัดปลูกไว้เยอะนะคะ ปลูกไว้หลายอันเลยค่ะ แต่ว่ามันมันก็จะมีบางอันที่ยังไม่เกิด อันนี้เป็นก้อนรองถัดมานะคะ ก็จะเห็นว่าพอมีดอกบ้าง ไอ้ก้อนนี้ถ้าจะเยอะหน่อยค่ะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้ ก็จะมีเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยเยอะเลยค่ะ อันนี้น่าจะอีกสักสองสามวัน อันนี้ทำทีหลังค่ะ ทำหลังจากที่นั่น หลังจากเห็ดรอบแรกออกแล้วก็เอามาทำเพิ่มอีก ก็อันนี้ก็จะยังไม่ ยังไม่ออกดอกนะคะ ถัดมาอีกหน่อย นี่ตรงนี้ก็มีดอกเยอะอยู่ค่ะ ไอ้ตรงนี้ เมื่อเช้ายังตุมๆอยู่นะคะ พอมาถ่ายในช่วงบ่ายก็ บานเยอะเลยค่ะ ส่วนไอ้ที่เห็น ถัดไปนี่ยังไม่ ออกดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นฟางใหม่ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ อันนี้ก็รดน้ำแล้วก็คุมไว้เฉยๆยังไม่ได้โรยเชื้อค่ะ ตรงโน้นก็ทำที่หลัง ยังไม่ออกดอกก็จะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ยังไม่ไปยุ่งกับเขาในส่วนนั้น กองนั้นก็เป็นฟางใหม่ค่ะ ตรงนี้ ฟางใหม่เหมือนกัน เอามาวางไว้ในใต้ต้นไม้แล้วก็ รดน้ำผ้าคลุมไว้ อันนี้น่าจะ สักสองวันแล้วค่ะ รดน้ำสองวันแล้วก็ผ้าคลุมไว้ เดี๋ยว อีกวันพรุ่งนี้นัดก็จะมาปลูกเพิ่มนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเลยค่ะ อันนี้มันออกแค่สองกองนะคะ ก็จะ นี่เลยค่ะ ดอกประมาณนี้ นัดก็จะเก็บไว้นะคะ มาเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ อันไหนเล็กๆก็จะเอาไว้ก่อน ดูซิว่าจะได้เยอะขนาดไหน ค่ะ เพาะเห็ดฟางไว้กินเองก็ รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ ว่าเรา แบบอินทรีย์ เรารู้ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง แบบธรรมชาติเลยค่ะ ปลอดสารพิษ นี่กองนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บก้อนต่อไปกัน อันนี้มันออกแค่สองกองนะคะ กองนี้ยังเก็บไม่ได้ค่ะ อีกสองสามวันเดี๋ยวนัดเก็บเสร็จนัดก็จะคลุมผ้าไว้เหมือนเดิม มาเก็บกองนี้ก่อน ทำกับข้าวได้ มื้อหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่มาเก็บอีก อันนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะ พวกนี้ยัง ไม่โตเท่าไหร่นัดก็จะเก็บไว้ก่อน มาเอาดอกที่แบบ โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนการต่อเชื้อนะก็จะใช้นี่แหละค่ะ ตีนเห็ด เวลาเราเก็บเสร็จแล้วก็จะ เวลาหั่นตีนเห็ดนะคะนะก็จะมาเหน็บตามฟางไว้ มาเหน็บตามฟางไว้ มันก็จะยังเกิดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ โอ้ ดอกนี้ใหญ่มากเลย เก็บเห็ด เพาะเองนี่ก็สนุกเหมือนกันนะคะ มีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเองไว้ทาน นี่ก็เป็นเห็ดที่เก็บได้มาวันนี้นะคะ ส่วนจะไปทำเมนูอะไรไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็จะมาคุมเก็บเสร็จแล้วนะก็จะมาคุมผ้าใบต่ออีกรอบหนึ่ง นะคะ อันนี้ ดูสภาพ ก่อนที่จะคุมนะคะ นะก็จะเอาผ้าใบคลุมไว้เหมือนเดิม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ